พาเลาะคือเก่า <laughs> มื้อนี้พาเลาะมากินอยู่กลางซอย 18 ค่ะพี่น้องคะ เมนูนี้ชื่อเมนูผัดกะเพราทะเลรวมค่ะ ไข่ดาวหนึ่งฟอง แซ่บๆ เยิ้มๆ ค่ะ เชฟแซมซิมเข้าไปคำหนึ่ง เป็นจั่งใดเชฟ แซ่บบ่ ยกนิ้ว ออกรสชาติซอส แล้วก็เผ็ดหวานกลมกล่อมค่ะ ท่ามกลางสายฝน เชฟแซมลาวกะมักค่ะพี่น้อง รสชาติถืกลิ้นถืกปากลาว ลาวกะย่องบ่ขาดปาก ลาวเคยมากินแล้วล่ะค่ะ สองสามเทื่อ กับข้าวจานนี้จานละ 60 บาทนะคะ เรียกว่าเมนูกะเพราทะเลรวม
ฝนตก ฝนตก ไม่เหมือนค่ะ อ่ะ ชิมดู ลองชิมแล้วก็มะนาวเปรี้ยวไหม ถ้าไม่เปรี้ยวก็ชิมดูก่อน
ชิมไงบุญ
ฮะ ชิมกุ้งพุ่นเด้อเพิ่น เป็นไง สมพอดีบ่ ท่ามกลางสายฝน ป๊าด แซม ต้นข้างหลังกับน้ำฝนกับอันนี้พอดีกันคักเลย แล้วก็ได้น้ำซ่ามีฟองเย็นๆ กับอันนี้
แซ่บ
แซ่บ ยกนิ้วให้เลย มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินยำ อันนี้อุ๋งอิ๋งมาร้านนี้ก็จะเป็นยำ ยำ
เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ยำโบราณเป็นตาแซ่บบ่ มีกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ ด้วยนะคะ มื้อนี้พาเชฟแซมมากินข้าวกลางสายฝนจ้า ข้างต้นดอกคูณบานสวยงามมาก เมนูต่อมาก็คือเมนูทะเลลวกจิ้มนะคะ มีกุ้งเด้งๆ ลวกจิ้ม แล้วก็มีปลาหมึกสดๆ ลวกจิ้มค่ะ เชฟแซมลาวชิมเบิ่งแล้วว่า กุ้งหวานมาก หวานแฮงๆ เชฟแซมลาวย่องบ่ขาดคำเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ กุ้งนี่สดแฮงจ้ะ เนื้อแดงๆ แซ่บๆ มาเด้อค่ะ มาเด้อ เชฟแซมลาวสิซิมให้พี่ให้น้องเบิ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ รสชาติสามรส เผ็ด เปรี้ยว หวาน กลมกล่อมเลยค่ะทุกคน มาค่ะ อ้ำ แน่ เชฟแซมหยอกหมู่ บ่ได้อ้ำจักเทื่อ หยอกเฮาเด้พี่น้อง มาเด้อค่ะ หยอกให้พี่ให้น้องอยากกินนำ กุ้งหอมๆ แซ่บๆ จ้า อุ้ย ลิ้นมายาวแท้อีพ่อ โอ้ย เป็นตาแซ่บ มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินนำกัน ตรงกลางซอย 18 นะคะทุกคน มีร้านอาหารลับๆ น่ากินมากเลยค่ะ ให้แต่เชฟแซมกินหลาย <laughs> อุ๋งอิ๋งก็สิกินคือกันล่ะค่ะพี่น้อง น้ำลายไหล อุ้ย กุ้งเด้งๆ ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มแซ่บสามรสโดดๆ เลยจ้ะพี่น้อง จวดเข้าไปจักคำหนึ่ง อ้าว สวบเข้าไป อุ้ย กุ้งไปโดนลิ้นแล้วรู้สึกหอมละมุน แซ่บหลายยกนิ้ว